โอลากะเพราย่ำรอสิเพิ่ม ไป
จีดอกจีลงใส่ให้มันหอมแหม
สดซ้ำข่อย <laughs> ข้างหน้ามันหัวปานเปื่อยไป
เปื่อยหรอ
เปื่อยไป ลงน้ำกันมันได้เถอะ หัวมันใหญ่มันสุกๆกันเปื่อยแม่นต้องลงพร้อมกันล่ะ
เปื่อย ผักติ๋วลงไป
ใส่มือแล้วเถอะมันจังสมเลย
เดี๋ยวมันก็หยอบลง
ปาดมื้อนี้บ่เป็นสิ40องศาพุ่นบ่
นั่นล่ะคอยว่าสิเว้ากับเจ้าอยู่สิ โอ้ ไอหุ่นๆเลย สวัสดีตอนเที่ยงๆเด้อมื้อนี้ ย่างดอกไม้นี่ล่ะเนาะมันจังสิบ่ฮ้อนเย็น ตาเย็นใจจ้ะเบิ่งดอกไม้แล้ว เสียงป๊อกๆอยู่พุ่นพรุ่นไปโลกปลามาได้เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเบิ่งแล้วกำลังคั่วอยู่ วัยรุ่น เป็นผู้คั่วจ้ะ
หามาเฮ็ดไว้
ปลาอิหยังก็แหน่ก็วัยรุ่น
เคิ่นปลากระโหนี่หมูตัวน้อยมันได้มีตุน
ปลากระโห้คันตัวใหญ่ปลา
นี่ตัวใหญ่มัน ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่นี่แม่เนาะตัวมันตัวใหญ่ค่ะจ้ะ
นี่เราก็ปั่นกันได้ก็ให้แม่น้องไอ้ตัวหนึงปลานิ่นแล้วก็ปลากระโหนำสวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ ก็ได้ปลามาไปลงปลาก็โอ้คักอยู่ ก็เลยสิมาคั่วไว้แล้วก็สิ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินประมาณนี้ครับก็คิดว่าที่นี่ละที่เด็ดที่เด็ดปลานิ่นใหญ่ สิต้มปลานิ่นใส่ผักติ๋วแซ่บๆดอกฮ้อนๆซั่นเด้
ฮ้อน ใส่ดอกผักติ๋วใส่ยอดผักติ๋วเนาะ
แม่นผักติ๋วมันมีดอกมีหยังแหน่ก็ต้มด้วยกัน อันนี้ขูดเกล็ดก่อน ว่าเกล็ดเฮานี่ต้องเอาใส่ซ้อนนี่เราขูดออกมันจังขูดง่ายมันจังบ่เวลานั้นมันจังบ่
เอาแต่ข่อยเอามีดบางจวดจวดออกเลยตัวแต่ว่า
อันนี้ซับแผงซับหยังมันออกตัว แม่น
คันเอาอันซ้อนนี่มันสิบ่เนื้อมันบ่แตกมันวะข่อยเห็นแต่แม่น้องไผ่เราเอาซ้อนขูดจวดจวด
คั่ว มันก็ มันอันนั้นตัวมีตัว
ข่อยพัดเอามีดข่อยถนัดก็ซ้อนนะ
มีดมันอันตรายมันสิถือมือเฮาเฒ่าเอ้ยระวังดีๆ เฮ็ดจังซี่ล่ะขูดออก เอา
โอ้ดอกเราก็แวะ
แม่น
ถ้าหนึ่งปลากระโหน
ก็ว่าสิแบ่งไปให้พ่อน้อยซอยเดิมนำอยู่
ปลากระโหมันแม่นแนวว่าละผิดไหมละว่อน
โอ้ยบ่แม่นอ้วนก็สิหมู่แม่ปางหมู่ พ่อน้อยมื้อนั้นเด้หมู่ลูกชายนั่นดอกบ่ผิดดอกติ
แม่นบ่แต่ซื้อก็เป็นตาย้านกะโหพุ่นนะ
แม่น โอ้ บ่ผิดดอกเฒ่าแนวหมู่นั้น
ไอ้หน่อยตัวนี้เด้นี่ ถ้า
เดี๋ยวคั่วจักบาทก่อน
อ๋อให้รุ่นพวกกันเด้อจ้ะ
แม่ตู้เจ้าก็ไปเตรียมข่าตะไคร้ไปท่าข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อยคั่วปลาแล้วจังงั้น เอาไปต้มเพราะว่ามันก็ใช้เวลาจักหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวก็ไปเตรียมถ่าเด้อคัน
แม่นๆไปทางไฟไปอันนี่ท่า
วันนี้ก็สิได้กินสองคนละทีมงานก็ต่างคนต่างมันฮ้อนเนาะ
แม่น แม่น
ฮ้อน ก็สิเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินตั้งเที่ยฮ้อนเลยก็บ่อยากออก ไปไสมาไสเด้
โอ้ยออกจากห่มก็บ่ได้
แม่นออกจากห่มก็ฮ้อนคักเลยห่างเที่ยกินน้ำอิ่มฮ้อนบ่อยากฮอดข้าวเนาะวัยรุ่น
โว้ย
<laughs>
แม่นจริงๆยิ้มแตะน้ำติฮ้อนหลายติ
กินแต่น้ำมันแดดนะ
แม่น
นอนแดด แม่ตู้ไปเตรียมเคียงตะไคร้หัวข่า
ใส่ปลานิลกับปลากะโห้
อัน มะเขือเทศ
วัยรุ่นว่าที่ว่าถ้าไปหมกแก้วแม่ตัว เห็นไหม
แซ่บนั่นแหล้ว
จังว่าอยู่ติมันสิเป็นไดเพราะว่า
เอาเฮ็ดออกเอา
บ่ได้แล้วนี่
มันสิขมบ่ล่ะฮะ
บ่พี่แก้วพี่
อ๋อ
แม่น
ใส่มันติ
แม่นเอาใส่นี่ตัวนี้สีต้ม กับหัวปลา
เอาคั่วเท่า
กับหัวปลานี่ก็หัวปลากะโห้
อ๋อโอ้ยกินบ่หมดดอก
ไปทางไฟเลยเถ่าไป
กินบ่หมดดอกเพราะว่าหมู่อีพ่ออีแม่ก็กินแล้วแหม
เตี้ย
โทรไปเอิ้นแล้ว
วางได้
กินโลด <laughs> กินแล้วระวังสิ
โอ้ ขนาดเราเฮ็ดกิน
<laughs> เฮาสิเฮ็ดหลายอยู่บ่คันเฮ็ดสองคนมันกินบ่หมดเด้
สองคนนี่ล่ะไม่ตัว โอ้ยตัวนี้กับหัวปลากะโห้นี่ก็ปานใดแล้วมีตัว
เจ้เอาเฮ็ดพอกินหน่อยๆนี่เด้ออย่าเฮ็ดเกินควร <laughs> เพ
แม่นๆ เออกวนๆมันสิเหลือมันเสียดายมันเนาะ
ราะว่าบ่าวปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ก็ไปธุระแหมโทรเอิ้นแล้วเด้
เด้อ
แม่น ทีมงานบ่พร้อมเฮาก็กินสองคน
ห่วย
แต่ว่าก็อย่าเฮ็ดหลายเกินควรนะ
เฮ็ดหลายเสียดายมันตัวติ
เดี๋ยวก็ อีพ่อก็กินแล้ว อีพ่ออีแม่กินแล้ว
ไปทางไฟมีตู้ไป
เอาส่ำนี้ล่ะเด้อ
เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
คั่วไว้ แดดไหลผักติ้วก็เหี่ยวเฮ็ดนี่ อันนี้ดอกมันทางนี้จ้ะนี่ ดอกผักติ้วมันเหี่ยวมันแดดคักเลยแต่ว่ามันปงยอดอยู่เดี๋ยวแม่ตู้สิเก็บเอาจะข้าวกัน ต้นอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เก็บเอาจะข้าวกันเด้อพญรุ่นกับคั่วปลาบ่ทันแล้ว เก็บเอาผักติ้วที่ต้มใส่ผักติ้วมื้อนี้ทางนี้แม่ตู้ดังไฟข้างหม้อไว้ท่าพญรุ่นเหรอ คั่วบ่ทันแล้วอยู่พญรุ่นเดี๋ยวแม่ตู้โง่ขึ้นไปเอาก่อนทานละคั่วแล้วจังสิมาเอาอัน ตะไคร้เอาหัวข่าเอาเทียเทศลงจ้ะ ข้างหม้อไว้ให้มันเดือดก่อน แล้วเราตีปานนี้ใส่มันน่ะ
ใส่มันสิอูเฮ็ดเจียว
อ๋อบีจะมาใหญ่แท้
บีไว้ต้องโอโซเสียทั้งบีปลานิลทั้งบีปลากะโห้
<laughs> ใส่
แต่ว่าใส่ปลาตะเพียน
ล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วแม่นบ่
โอ้ยว่ามัน 100% แล้วแม่ตัว
เจ้เอาไปหมกหรือไปอูเอาโลดเปียง
มึงดู คอยสิอูนี่ล่ะเฒ่า
อูเอาซะข่อยสิมั่นใจหมกมันก็หอมอยู่ดอกแต่ว่าอูเอาสิสุกเร็วกว่าแหม
อันนี้มันมีนี่แนวกิน แนวใส่สวยเฮานี่มีปลานิลตัวใหญ่แล้วกับ
หัวปลากะโห้ตินั่นน่ะ
หัวปลากะโห้ กับปลานิลกับนี่ล่ะ กับ พุงลมมัน
เอาข่อยอันข้างหม้อไว้แล้วเด้มันเดือดไปบ่
อันเย็นเราก็ลงเลยเหรอไม่ถูกปะ
บ่ทันลงเดี๋ยวข่อยไปเอาหอมเอาตะไคร้เอาข่าลงก่อนข่อยบ่ทันเอาลงเด้ไป
ที่เด็ดใส่มือนี่ ฮะ
ไปอูไปเอาตะไคร้ลงหม้อ กายมาสวนครัวลืมคิดพ้อของแท้จ้ะนี่ ของแท้เด้อนี่ ใบ อัน ผักอีตูไทยของแท้เลย ใส่นี่เผ็ดเจ้าหอมหวนรสใส่ต้มปลา อัน คนขับรถตู้แม่เจี๊ยบมาปีใดแล้วก็ ขอเอาไปปลูกด้วยจ้ะนี่ของเรามันแผ่บ่บ่นี่ นี่เป็นดอกแห้งหลายอยู่ ยามมันโลนลงก็จั่งสิเอาต้นน้อยไป ลงไว้จ้ะ แล้วฝนลงพุ่นแล้วมันจั่งสิโลนลงแล้วก็สิเกิดเบี้ยน้อย เดี๋ยวแม่ตู้เก็บออกกันเด้อนี่ มีต้นเดียว อันนี้สิเอาเขาเนี่ยใส่ถังเย็นไว้
ใส่ ปิดไว้
ใส่ช่องฟิต
อัน ชุดนี้สิไปฝากกัน พ่อน้อยซอยเดิมไปให้ลูกให้เต้าได้กิน มีปลากะโห้เปียงหนึ่ง
โอ้ <laughs> ไอ้ปลาใหญ่ละคือฮอด
คือฮอดลูกฮอดเต้าคือฮอดพ่อดองพุ่นล่ะเนี่ย
เนาะ
ตอนนี้ก็สิประมาณโลแปะ2โลพุ่นล่ะถ้าเปียง
เอ๋ตัวใหญ่ขนาดปลานี่เนาะ
แม่น
อันนี้อยู่ถ้วยนี่ก็ที่เอาไว้ทา สู่ทีมงานกินแม่นวะ
แม่น
สู่ทีมงานสู่พ่อสู่แม่กินอันนี้ถ้าหนึ่งเฮ็ดสิเฮ็ดจั่งใดน้องเฮา
ยังว่าให้ผ่านคาบนี้ก่อน
ติ
ตอนที่เด็ดนี่พี่แล้วต้มหัวปลากะโห้
เฮ็ดสิลาบ สิลาบมื้อสิเฮ็ดจั่งใดผู้นี้เนาะเดี๋ยวรอทีมงานโฮมมื้อใดเฮาจั่งเฮ็ดกินเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ เดี๋ยวใส่ถ้วยเฮาไว้ตู้
แบ่งไว้เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิต้มก่อนนั่นหัวปลา ไว้จ้ะ
เจ้าข้างหมอไปไว้ตู้
ข้างแล้วเนาะ อันนี้แต่ไข่
มีแต่ไข่มี หอมแดงมีข่า มะเขือเทศ
แม่นเฮ็ด
กะเพราปลา เอาลงเลยเมตุ
เอาไว้ก่อนเอา
โอลากะเพรายามเราสิปรุงมันยังลงใส่เมตุเพราะว่ามันยังสิความหอมมานำ
ใส่ หอมเอาหยังลงก่อน
แม่น
เสียเทียดลง
เอาไปแต่ไข่ใส่ไปเรื่อยๆเมตุมันยังหอม หอมดีตัวแม่นๆเอา
ไข่ บึ๊บลง อันนี้พริกสิบีใส่เลยเด้ไปรุ่น ข่อย
บีใส่รสมันสิได้หอม
จี้แล้วบีลงใส่ให้มันหอมแหม หอม เอาพริกจี้บ่ใส่หมดดอกยันเผ็ด
มันยันเผ็ดโพดว่าติ
แม่นเอาไว้
มีตู้ลองฟองหมอข้ามหมออยู่จ่อลงจ่อลงอยู่
แต่ อันมันน้ำเดือดเราได้ไปรุ่น
เดี๋ยวถึงว่ามันพ่อลงไปเมตู้
พอลง กำลังเดือดเป็น
เอาหัวลงก่อนกันว่าเอาลงก่อนเถอะ
หัวลงกันเดือดแล้วเด่น
แม่นได้แล้วล่ะซ้ำนี่
ในการดัน
ส่งหิวเขาเลย แต่เว้นตกต่ำข่อย
ปลา หัวปลานี่ไม่ใหญ่ครับ ไอ้หมอหนึ่งก็จะหัวปลา
<laughs> พอรุ่นบ่พาดอก
เจ้าพ่อพานดอกมันจังเป็นเอาปลาหมอมางมหมดเนาะ
บ่ ฟ้าหมอมางุ่มมาปิดไว้
เดี๋ยวอันนี้จังเอาลงเนาะ
ใส่เมตัว
เนี่ยมัน
เนี่ยปลาไปเถอะลงทีหลังเอาไปก่อน
ผักติ๋วเขาลงเดี๋ยวนี้ปะ
บ่พูดละห้ามจักหน่อยก่อนมันสิสมโพด
เอาฝาหมอมาปิดก่อน
แม่นใส่ฝาหมอมาปิดเมตัว สิได้ สุกนำกันไปเบิด
ลงที่นี่
เดี๋ยวลงอยู่เปิดเบิ่งหน้ามันหัวปานเปื่อยไป
เปื่อยแล้ว
เปื่อยไป
เปื่อยแล้ว
พี่เถอะขึ้น นี่ใช่ตัวมีตู้เอาเนี่ยปลาลงมาลงมานี่
เจ้าเห็นบ่นั่นเปื่อยคักจนว่าพุ่นอ่ะ
ได้การแล้วโอ้เอาเนี่ยปลาลงมานี่เอาเท้าปลานิลมาลงมานี่
พุ่นอ่ะ เอาหักนี่ลงก่อนเปียง
เอาลงรถผักที่กินกับต้นหอม ลงนำกันมาเลยเถอะ
สิได้หอมตื่มกันติ
แมนแล้วก็เอา ปลานิลเข้ามาลงมานี่ ปลานิลเขาเดี๋ยวมันก็สุกปลานิลนี่
ว่าแต่หัวมันสุกเนาะหัวมันใหญ่เนาะ
แมนหัวมันใหญ่มันสุกยาก คันเฮากลัวหัวสิสุกกัน ปลานิลเปื่อยแมนก็ลงพร้อมกันล่ะ
นี่ก็เปื่อย
นะ การบ่แห้ง
เอาหม้อปิดไว้อีกคือเก่าล่ะ
ปิดไว้จะข้าวคนเมตุ
ผักติ๋วลงไปบัดนี้
ใส่หมดแล้วเถ่ามันจังสมไปเลย
เดี๋ยวมันก็ยอบลง
เมียน
ผักติ๋ว
ผักติ้วยุบปลานิ่มสุก
เอ้าเสียงหยัง
ยังล่ะ
โอ้ยข่อยตื่นหมด
โอ้ยสิบล้อยางหัว
<laughs> เดี๋ยวรออยู่ถนนดำหมด ไปถูกแล้วลืมมา
เวอร์โลด
ลืมหมอ
ใกล้ตัวประหยัดหมอทวนวะเตี้ย
<laughs>
เอาเถาทำนั่นละ
อัน ยางหัวก็
ปาดมื้อนี้บ่เป็นสิ40องศาพุ่นบ่
นั่นล่ะข่อยว่าสิเว้ากับเจ้าอยู่40มื้อมันตกเข้าไป40กว่าพุ่นติ
โอ้40ก็40ซะ
<laughs> ฮ้อนคักขนาดข่อยเคยอยู่กำข่อยก็รู้สึกว่าฮ้อน
มันบ่เกี่ยวกันเด้อแม่ตู้ เอาปิดไว้บัดนี้เถา
นี่รุ่น
ปรุงแม่ตู้
เอาปลาลงไป
เกียร์จักซ้อนหนึ่งนี่ก็ได้ดอก
ซ้อนหนึ่งนี่เด้อเจีย
ประมาณนั้น
หมอนหมอใหญ่ไหม
เพราะว่า ต้มปลาเนี่ยอันดับแรกใส่เกียร์แล้วเพราะว่าเราใส่ปลานิลลงไปแล้ว
ผงชูรสจ้ะน่ะ
มันสิได้อันเนี่ยปลาบ่แตกง่ายคันมัน มีเกียร์แล้ว สูตรนี้เลยติแม่ตู้มื้อนี้
เอาบ่
โอ้ยเขาว่าบ่แล้ว
เดี๋ยวเอากัน
เฮ้ยจังได๋
เดี๋ยวเจ้า
เตี้ย
เจ้าอยากนวดตื้มกัน
เกียร์บ่มันคนละอย่างอันนั้นมันอันเดียวม้วนเดียวจบเลยต้นรสดีน่ะ
เตี้ยเอา เตี้ยเอากันเอา <laughs>
แม่น ดังไฟขึ้นแม่ตู้บัดนี้ FC เพิ่นว่าโอ้ยแม่ตู้อัน เล่ามีความสุขวางเล่าดังไฟลุกๆนี่ล่ะบ่นะเล่ายิ้มปุ้ยปุ้ยว่าเฮ้ยพูดอ่ะ
<laughs>
เอาดังมันลุกได้แม่ตู้
โอ้ยเนาะจ้ะ
นี่
คันเฮ็ดแนวกินไฟบ่ลุกแม่ตู้ก็บ่มั่นใจว่ามันสิสุกแหมคันไฟสิลุกๆก็จั่งใดก็
ไข่ว่าเตี้ย
แม่นจั่งใดก็สุกแท้ๆล่ะเฮ็ดปูเฮ็ดปลาหยังก็ย้านแต่บ่สุก
เห็นได้กินโอ้
ก็ต้องคุมไฟให้มันสุก
FC ว่าความสุขของแม่ตู้คือดังไฟลุก
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เบิ่งให้ขอบคุณอ่านทุกคอมเมนต์นั่นล่ะ
แม่นเอา
แม่ตู้ก็เห็นอยู่ก็หัวอยู่ผู้เดียวล่ะ <laughs>
โอ้ฟังเสียงหมอพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งใกล้ๆนี่เป็นให้เจ้าฮ้อน
บัวอยู่ ว่ามันเข้าใกล้หรือฮอดปานนี้ ซี่มือเฒ่า
เปิดนี่เห็นบ่เจ้าอยู่พุ่น
โอ้ยบ่ยากดอกบ่เห็นก็บ่เป็นดอกเข้าใกล้บ่ได้พุ่น
พุ่นน่ะเห็นบ่พูดว่องๆอยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวก็ข้างฝาหม้อกัน ก็สิซิมโอ้ยหอมผักติ้วพะยรุ่น
ซี่มัน
หอมผักติ้วใส่กันความกองน่อง
ผักติ๋วผักซี่กินแม่น
แม่น เดี๋ยวก็ซิมน้ำเบิ่งกันเด้อ โอ้ยแม่ตู้บ่ได้ถอดหมวกขอโทษขออภัยมันฮ้อน
มันไปหยังมันฮ้อนอากาศฮ้อนเนาะบ่แม่นเขา จางก็ว่าจางเข้มก็ว่าเข้ม
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
ไก่
ไก่แล่นพา โอ้บ่ทันได้สมปานใดแหม
เตี้ยปล่อยอย่างน้อยกัน
ไว้จักหน่อยก่อนเนาะ
แม่นแม่น
รสชาติสมบ่ทันได้แต่ว่า
จางเข้มเด้
รสชาติที่ปรุงนี่พอดีแล้ว
เตี้ย
รอให้มันสมจักหน่อยจังเอาผักอันอีตูไทยของแท้ใส่เนาะ
แม่น
นะ
เอา ฝาหม้อปิดเถา ปิดหม้อ นะ
บ่ได้ดังไฟอีกเด้ลุกแล้วส่ำนี้ไฟหยอบก็คือเอาเลยแหม บ่ได้ พอลวงๆเลยเด้ ได้การแล้วเด้วัยรุ่น
เอาเลย
การแล้วได้การแล้ว
เอาซี่กับต้นหอมลงไป
นี่แหละที่เด็ด
ห่อปลามาลงบัดนี้
เอาปลาลงไป
บ้านเฮาเอิ้นผักอีตูไทยเนาะเป็นรุ่นเดือน
แม่น คือไทย
มันยอมเราเอาซ้ำหนึ่งของหอมแล้วปรุงลงมาอู้ใส่ปลาเฮาบัดนี้
เดี๋ยวฝาหม้อปิดก่อน มาปรุงบัด วัยรุ่นอันโอ้
มีปลานิล2ตัวแล้วก็มีใส่ปลากะโห้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะมันปลานิลรุ่นไล่ออกอย่างนี้หมูใส่แก้มออกเหลือแต่ใส่อ่อนก็บีมันล่ะ
ลุกไปนี่เถอะ
ว่ามัน 90%
พ่อเอาไปล่ะ
มันขมปานนี้เนาะ
เอาแล้วก็เอาไปถ้ามันเย็นก่อนได้จังปรุง
อนุญาตจักบาทนี้เด้อพี่น้อง
ชิม
ที่บาทนั้นมันขมซำใดมันซ้ำนั่นใส่ปลาตะเพียนกันให้ฟอกันบ่เด้สายขมนี่ยกมือไหว้บ่เด้
โอ้ ตอนนี้ข่อยยังสิไปเก็บยอดกระเดามากินกับแจ่วอยู่
โอ้ยาถั่ว โอ้ เจ้าว่าถึงห้ามกินเลยงานนี้
<laughs> เอาเฮ็ดใส่บักพริกใส่หยัง
โอ้ มันต้อง พญรุ่นกับพอน้อยซอยเดิมมันยังสิได้
เอาข่อยก็สิกินน้ำเจ้าคือเก่านั่นล่ะข่อยก็อยากอยู่เด้เห็นว่าขมๆก็เลย
แต่ว่าสิจงแก้วไปเล่าอยู่น้อยอยู่จงใส่ปลาไปอยู่
ประเภทขม
สายคมนี่
ข่อยมักไปแต่ยอดผักกระเดาเพ สุกไปปรุงไปให้มันเย็นไว้
ผ่านแล้ว ฮ้อนกระทะฮ้อน
หันมาทางนี้พญรุ่นก้นแจวเรียบร้อยแล้ว
เห็ดแก้วมีใบ เบือแล้วก็ต้นหอมข้าวคั่ว พริกผงนั่นล่ะนี่
โอ้คักเนาะ
มีตู้
ฮะ
อันนี้ว่าสิไปฝากพ่อน้อยที่นี่
โอ้
เนี่ย
เอาไว้กันเอาไว้ใส่แช่เย็นใส่ตู้เย็นไว้
ขมๆเนี่ย แม่น เจียวปลาไปเล่าหนึ่งน้ำ
เอาละเท่าแซ่บแล้วติ
มาซี่มือนะ ขมขมตะวัน
ซิมเบิ่ง
น่าจะเป็นที่แรกที่วัน เกี่ยวปลากะโห้ผสมปลานิลนี่
ได้การอยู่แม่นบ่
ขมอยู่เจ้ากันใจว่าเต็มร้อยนี่
เอา ขมอยู่แต่ว่าก็นัวแซ่บอยู่แม่นบ่
ไหว แมนใครก็แบบ
เอา
ผ่านแล้วครับ
คันว่าผ่านแล้วก็เอาเถา
แซ่บอยู่ ไปปงหมอ
ปาด เปื่อยดีคักขนาดเด้ หัวปลา
นี่ถ้าเท่า แนวเสียบมันอยู่หัวปลานี่ครับเพิ่นว่า
เอาหัวปลานิลข่อยไปใส่
เจ้าแล้วเหรอโอ้ยหนูสิไปใส่อยู่อย่างนั้นล่ะ
<laughs>
เว้ยมันสิไปใส่ได้เนาะ
เอา เดี๋ยวเด้อ
เอามีตู้น้ำหาหัวปลาบ่เห็นเด้อบัดนี้ ตามมาเถาต้นปลามาก็ได้
ตอนก็ได้เนาะ
แม่นต้นปลานิลงามใหญ่ๆ นี่ล่ะ ของแซ่บ
มันก็แซ่บอยู่หัวปลาเด้ปานหัวปลานิลก็แซ่บ
แม่น
พี่หัวปลานิลหาเห็นแล้ว
พูด เทน้ำมาเถา
คัก เดี๋ยว ผักติ๋วลงไปแมน
ผักติ้วติบัดนี้ หาเที่ยที่บัวจักบาทนี่ว่าติ
แมน บัวตัวผักติ๋ว
ลิ้นน้ำเถาลิ้นน้ำ
เดี๋ยวเด้อเฒ่าเด้อใจเย็นๆ กินของแซ่บ โอ้ย ไอหวนๆเลย
เอาเถา มาเด้อ FC สุหมองสุบอนแล้วครับมากินต้มปลานิล กับต้มหัวปลากะโห้ใหญ่น้ำพญรุ่น พร้อมแก้วของผมครับ ช่วงบ่ายๆ กินข้าวแซ่บๆนำกัน
เนาะ ซีมซีนมันนี่เถอะ
โอ้มักซิมเลยก็ซิมตัวเถา
แม่น
ซิมความสมความแซ่บความนัวมันลองเบิ่งว่ามันเป็นได ฮ้อนเด้อเถาเอ้ย โอเคบ่ จางเข้มนี่ได้การเลยเห็นบ่ เอ้า หิวขอทำให้ตู้ยาวๆ ฮ้อน
เอาแน่ล่ะพี่รุ่น โอ้ย แซ่บคักเนาะต้มใส่ผักติ๋ว
ไป โอ้ยแล้วแต่เฮา
สิเอาลงดีๆนะเออ อุ้ยแจ่วติ จำเอา เดี๋ยวใส่มันเอาไหม เอาหัวปลานิลไหมก่อนจ้ะ
เลย
เว้ยดีครับ จ้ะ
หัวไปไงกันห่อ เอาเนี่ยมันกับหัวลงพร้อมกันมันสิ เนื้อปลามันสิเปื่อยเกินไหม
บ่ถ้าเฮาผ่านี่มันก็สิเปื่อยหมดเนาะเจ้าว่าว่าเฮาต้มแบบนี้
แม่นอยู่
แต่นี่ก็ยังเปื่อยต้มได้เปื่อยครับ
มาเด้อ FC สุหมองสุบอนแล้วครับกินสวยน้ำพริกรุ่น
ข้าตัดโสกันเริ่มอื่นพี่น้องเด้อ
หอมผักตู้ไทย
มันน่ะคุยๆอัน ผักติ๋วกันน่ะคือ
แต่สมมือห้วยเลยบัดนี้
เพิ่นก็ได้ทุกคนอยู่ติเพิ่นรุ่น
โอ้เขาเจ้าได้คักอยู่เด้
ติ หมานทุกคนอยู่แล้วว่าติ พอได้อยู่ได้กิน ปลาตัวใหญ่อยู่เด้ปีนี้เนาะปีหนึ่งน่ะตัวนี้น้อยเด้เนาะไปบ้านนี้เนาะ
แม่น
ปีนี้ปลาตัวใหญ่
หนองกูโคกวันที่เนี่ยไว้ๆเนี่ย15 เมษายนนี่พี่น้อง ข้าวอยู่ บัตรก็บ่แพงพร้อมเด้อนึง เป็นดาวลงมาลงเด้อพี่น้องหมู่ทีมงานหมู่สายหาอยู่หากิน
บอกวันที่เพิ่นได้ไหม
หือ
คือบ่บอกวันที่เพิ่น
วันที่15
15
นำ
15 พฤษภาคม
เมษายนนี่เหรอ
เนี่ย ต้มใส่ยอดผักติ๋วสุดยอดเลยเนาะ แซ่บ
ก็อยู่กับหัวหมัก เบิ่งหมอลำ บอยศิริชัยอยู่บ้าน หนองสลาวันที่14แล้วก็ละล่ามือเมื่อยก็ไปเล่นน้ำหนองคูโคกแล้ววันที่15
อากาศร้อนปานนี้น้องมะลิอยู่จั่งใดเนาะ ร้อนบ่นอนลูกเอ้ย แดดคักเลยก็ได้
หญ้าหวานพอแห้งอยู่เด้ติ สมไม่ลอยพอดีพอดี
ที่เรียกไม่ตัวสิไปน้ำพญรุ่นเดียว ขึ้นไปขึ้นมา แต่แดดออกมา เฮีย สายตาแม่ตู่กำลัง ดูแลรักษากำลังหยอดยาจ้ะ ก็เลยบ่ไปนำพญรุ่นคันแม่นไปพญรุ่นก็สิได้ตึกอยู่
บ่ได้ไป ไปกับหลาน
ให้หลานเป็นผู้ตึกนั่นบ่
แม่นหลานชายน้องโก
หลานก็ได้ปันให้มากินนำ ฮะ เฒ่ามากก็สิ เปลี่ยนอะไรคือรถ ล่ะจ้ะ
แม่น
อันใดห่างอันใดเพก็ต้องซ่อม
<laughs> โอ้ย ลองข้อดีครับ
แซ่บตัวเนาะ น้ำต้มก็สุดยอด
ของพ่ออีตูเด้อ
เข้ากันกับแจ่วเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC สุหมองสุบอนเด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม มื้อนี้ต้มปลานิล พร้อมต้มหัวปลากะโห้ใหญ่ ใส่นำกัน โอ้ ว่ามันคักอยู่ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อิสานบ้านดงน้อยครับ บ่ายนี้มื้อนี้ไปรุ่นกันให้ตัวครับ สวัสดีครับ
จ้า